นิยายเสียงเรื่อง ข้าคือนางร้ายในนิยายจำกัดเรทบทที่ 99 สิ่งที่ถูกปิดบัง มือของหมอชรายังไม่ทันผละออกจากข้อมือของหลินถิง ก็อดประหลาดใจไม่ได้ ทั้งที่นางบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอาการผิดแปลกใดๆ คล้ายไม่มีเค้าลางบอกเหตุเลย ทว่าชีพจรกลับสับสนปั่นป่วน ราวกับผู้มีโรคเรื้อรังติดตัวใกล้สิ้นอายุขัย ไม่น่าจะเป็นเช่นนี้ หมอชราถึงกับสงสัยว่าตนตรวจผิดพลาด จึงรีบตั้งสมาธิจับชีพจรให้หลินถิงอีกครั้ง ตัวหลิงเห็นเขาเอาแต่เงียบ ก็เอ่ยถามเสียงเรียบ ท่านว่าอย่างไร ในจังหวะนั้นสีหน้าหมอชรากลับแปรเปลี่ยนไม่หยุด เหตุเพราะชีพจรของหลินถิงพลันไม่แน่นอน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขาไม่กล้าฟันธงว่านางป่วยด้วยโรคร้ายที่ไม่อาจเยียวยาอีกแล้ว จึงเอ่ยอย่างลังเล ต้องขออภัย บางทีเมื่อครู่เป็นข้าที่ตรวจผิดไป เสียงทุ้มต่ำของตัวหลิงดังขึ้นอีกครั้ง ตรวจผิดอย่างนั้นหรือ อากาศแม้หนาวเหน็บแต่เหงื่อกลับผุดเต็มหน้าผากหมอชรา เขารีบยกแขนเสื้อเช็ด ก่อนก้มหน้าจับชีพจรให้หลินถิงเป็นครั้งที่สาม ภายใต้แววตาเรียบสงบ ทว่ากดดันของตัวหลิง ครานี้ชีพจรกลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม หมอชราไม่ยอมแพ้ จึงจับชีพจรครั้งที่สี่และห้าทว่าเรื่องประหลาดกลับเกิดขึ้น ผลกลับตรงกันข้าม ชีพจรกลับแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งนัก หากดูเพียงชีพจร นางหาใช่สตรีอ่อนแอ หากยังเป็นผู้ฝึกยุทธด้วยซ้ำ ถึงร่างจะบอบบางผอมเพรียว แต่ชีพจรกลับหนักแน่นดุจมหานาทีเชี่ยวกราก หากกล่าวให้เกินจริงสักหน่อย ร่างกายสตรีผู้นี้แข็งแกร่งถึงขั้นลงมือก็อาจฆ่าเขาได้ในพริบตา ชีพจรเหตุใดจึงแปรเปลี่ยนไปมาเช่นนี้เล่า หมอชราเพิ่งพบเป็นครั้งแรก จึงไม่กล้ากล่าวว่านางป่วยเป็นโรคอันไม่อาจรักษา เพียงบอกว่าร่างกายของหลินถิงเหมือนจะมีความผิดปกติอยู่บ้าง แนะนำให้ตัวหลิงหาหมอท่านอื่นมาตรวจซ้ำ และให้นางระวังอย่าถูกลม ควรพักผ่อนบำรุงร่างกายให้ดี ตัวหลิงจึงสั่งให้เหล่าองครักษ์เสื้อแพรส่งตัวหมอชราออกไป ส่วนเขายังคงอยู่ในห้อง มองดูหลินถิงพลางเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้สึกสิ่งใดผิดปกติเลยจริงหรือ หลินถิงค่อยๆลุกขึ้น ตอบเบาๆ หาได้มีไม่ เขาก้าวนั่งลงที่ขอบเตียง มือยกขึ้นลูบผ้าห่มที่คลุมกายนางพลางเอ่ยมั่นคง เช่นนั้นย่อมเป็นหมอที่ตรวจผิด ปลายนิ้วเรียวของนางขยับแตะมือนั้นเบาๆ หากไม่ใช่หมอตรวจผิดเล่า ในใต้หล้านี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีโรคอันเกิดกระทันหันมิใช่หรือ ต้วนหลิงหยิบเตาอุ่นมือมายื่นใส่มือหลินถิงอย่างไม่ใส่ใจนัก หมอตรวจผิดแล้ว หลินถิงเพียงเงียบ ครานั้นเป็นยามไห่ฟ้าเวลากลางคืนมืดครึ้ม ต้วนหลิงเหลือบตามองไปทางหน้าต่างก่อนเอ่ยเสียงนุ่ม เวลาดึกมากแล้วไว้พรุ่งนี้ค่อยหาหมอท่านอื่นมาตรวจให้แน่ใจอีกครั้ง ราวกับเหตุการณ์ทั้งหมดหาได้กระทบอารมณ์ของเขายังคงสงบนิ่งดังเดิม ถ้อยคำเพิ่งจบก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นต้วนหลิงเอ่ยถามผู้ใด เสียงของต้วนซิงหนิงดังลอดเข้ามาแฝงความเร่งร้อน ท่านพี่รองเล่ออินเมื่อคู่จือหลานออกไปตักน้ำเห็นหมอคนหนึ่งออกมาจากห้องของพวกท่าน พวกท่านไม่ได้เป็นอันใดใช่หรือไม่เสียงยังคงแฝงความกังวลเพราะหมอนั้นจำได้ง่ายอีกทั้งยังหิ้วหีบยาออกมา ต้วนหลิงเหลือบตามองใบหน้าของหลินถิงที่ยังคงสดใสเปี่ยมด้วยเลือดฝาดก่อนเอ่ยตอบเรียบง่ายมิได้มีอันใด หากมิได้เป็นอันใดเหตุใดต้องตามหาหมอเล่า ต้วนซิงหนิงยังคงไม่วางใจ ยืนอยู่หน้าประตูไม่ยอมจากไป ท่านพี่รองข้าเข้าไปดูเล่ออินได้หรือไม่เขาจึงเปิดประตูให้นางเข้ามาก่อนที่ต้วนซิงหนิงจะก้าวข้ามธรณีหลินถิงลุกจากเตียงเดินไปนั่งที่โต๊ะน้ำชาเทรินชาใส่ถ้วยอย่างสงบภายในห้องมีเตาอุ่นตั้งเรียงหลายใบอากาศอบอุ่นนัก หากแต่แห้งแล้งจนทำให้นางกระหายน้ำจึงรินชาออกมาดื่มดึกแล้วเหตุใดเจ้าจึงยังไม่เข้านอนต้วนซิงหนิงเห็นกับตาว่าหลินถิงไม่ได้มีสิ่งผิดปกติจึงค่อยคลายใจลงข้านอนมากเกินไปในเวลากลางวันพอตกค่ำจึงยากจะข่มตาหลับ แล้วพวกท่านเล่าเหตุใดยังไม่เข้านอน อีกทั้งหมอเมื่อครู่คือเรื่องใดกันแน่ หลินถิงยิ้มบางเอ่ยขึ้น เพียงขามีอาการเจ็บปวดเล็กน้อยจึงเรียกหมอมาตรวจดูเท่านั้น ต้วนซิงหนิงกำลังมีครรภ์มิอาจรับความสะเทือนใจได้ต้องระวังดูแลเป็นพิเศษ หลินถิงจึงไม่กล้าเอ่ยความจริงเรื่องที่ตนเพิ่งหน้ามืดล้มลงไป อาจมีโรคภัยซ่อนเร้น ต้องรอให้ครรภ์ในท้องของต้วนซิงหนิงมั่นคงกว่านี้ก่อนจึงค่อยบอก เจ็บปวดเล็กน้อยตั้งแต่เมื่อใดกันแล้วหมอว่าอย่างไรบ้าง ต้วนซิงหนิงถามต่อด้วยความใส่ใจต้วนหลิงย่อมเข้าใจเหตุใดหลินถิงไม่ยอมพูดเรื่องเป็นลม จึงไม่ได้เอ่ยโต้แย้งเขาเพียงเดินไปหยุดยืนหน้าหน้าต่างมองออกไปยังราตรีอันมืดมิดฝนพรำไร้ทั้งจันทร์และดาวมีเพียงแสงตะเกียงในห้องที่ส่องลอดออกไป หลินถิงเอ่ยเสียงเรียบง่าย ไม่ได้เป็นอันใดนักหมอบอกว่าอีกไม่กี่วันก็หายดีต้วนซิงหนิงพยักหน้าเช่นนั้นก็ดีแล้วได้ยินมาว่าหากขาไม่สบายใช้น้ำอุ่นแช่เท้าจะช่วยให้ผ่อนคลายขึ้น ข้าให้คนจัดน้ำอุ่นมาให้เจ้าดีหรือไม่ เอ่ยพลางทำท่าจะออกไปสั่งการ แท้จริงแล้วขาของนางหาได้มีปัญหา แต่การแช่น้ำอุ่นช่วยผ่อนคลายก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย จึงไม่ได้ห้ามไว้ ไม่นานนักต้วนซิงหนิงก็ออกจากห้องไป หลังเห็นหลินถิงก้าวเท้าลงแช่น้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว นางจึงคลายใจและกลับห้องตนเอง เมื่อประตูปิดลงต้วนหลิงค่อยคลายสายรัดข้อมือหนัง วางทิ้งข้างกาย ก่อนถอดปิ่นหยกจากเส้นผมแล้วนั่งลงเคียงข้างนาง ปลายเท้าของหลินถิงแช่อยู่ในอ่างน้ำอุ่นไหวเบาๆทำให้น้ำกระเพื่อมขึ้น พรุ่งนี้ยังต้องเร่งเดินทาง ท่านพักเสียแต่หัวค่ำเถิด ไม่จำเป็นต้องห่วงข้า ข้าแช่เสร็จก็จะเก็บเอง ต้วนหลิงกลับนั่งมองนางเงียบๆไม่ได้เอ่ยสิ่งใด นางยันฝ่ามือลงบนขอบเตียง เอียงหน้ามองเขา เหตุใดจึงมองข้าเช่นนั้นหรือ หน้าข้าซีดเซียวไปหรือ นางยันฝ่ามือลงบนขอบอ่าง เอียงหน้ามองเขา เหตุใดจึงมองข้าเช่นนั้นหรือ หน้าข้าซีดเซียวไปหรือ เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้น ข้ากำลังนึกถึงเมื่อครู่ ตอนหมอบอกว่าร่างเจ้ามีโรคร้ายไม่อาจเยียวยา เจ้าก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัว ครั้นเมื่อบอกว่าตรวจผิด เจ้าก็หาได้ยินดีปรีดา ลินทิ้งเพียงยักไหล่ไม่ใส่ใจนัก ฉวยโอกาสตอบ ชีวิตคนย่อมมีชะตาของตน ต่อให้หวาดกลัวก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้ วันหน้าหากจะเกิดสิ่งใด เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลอง ถึงสะพานแม่น้ำก็ย่อมมีทางข้ามเอง มิแน่ว่าอาจยังมีเรื่องน่ายินดีรออยู่ก็ได้ ต้วนหลิงก้มมองปลายเท้าที่แช่อยู่ในอ่างน้ำของนาง พลันเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ เพียงปล่อยให้เป็นไปตามครรลองจักสามารถได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาหรือ เขาเอ่ยต่อ ทว่าในบางคราแม้ไม่ได้ปล่อยให้เป็นไปตามครรลอง ก็หาได้สมปรารถนา เช่นนั้นแล้วยายต้องทำสิ่งใดให้เปลืองทั้งแรงกายและแรงใจเล่า การแช่เท้าไม่ควรนานนัก ต้วนหลิงจึงก้มลงจับข้อเท้าของหลินถิง ยกขึ้นจากอ่างน้ำ แล้วใช้ผ้าเช็ดอย่างแผ่วเบา เจ้าว่ามาก็มีเหตุผล รุ่งเช้าวันถัดมา ฟ้ายังไม่ทันสว่าง หลินถิงก็ถูกต้วนหลิงอุ้มออกจากผ้านวมอุ่น ศีรษะเอนพาดบนบ่า ลืมตาครึ่งหลับครึ่งตื่น เอ่ยเสียงงัวเงีย มิใช่ว่าจะออกเดินทางเมื่อยามเฉินหรือ ตอนนี้เพิ่งยามเหมานี่นา หมอมาถึงแล้ว เขาพยุงศีรษะนางให้นั่งพิงข้างเตียง แล้วก้มลงช่วยสวมอาภรณ์ให้ แต่เดิมยามเสร็จกิจ ต้วนหลิงก็มักเป็นผู้ช่วยนางอาบน้ำและสวมอาภรณ์ใหม่ทั้งชั้นในชั้นนอก นานวันเข้ากระทั่งเขารู้จักเสื้อผ้าของนางดียิ่งกว่านางเอง วันปกติที่ไม่มีสิ่งใด เขาก็มักช่วยแต่งกายให้เป็นกิจวัตรเช่นเดียวกับยามนี้ หลินถิงจึงนึกขึ้นได้ว่า เมื่อคืนเขาเอ่ยว่าจะหาหมอมาตรวจให้นางอีกหนึ่ง นางหาวเล็กน้อย พยายามบังคับตนเองให้ตื่นเต็มตา แล้วนั่งลงบนเก้าอี้เฝ้ารอหมอเข้ามา หมอผู้นั้นรู้ดีว่าต้วนหลิงคือองครักษ์เสื้อแพร ครั้นเข้ามาก็รีบทำความเคารพ แล้วจับชีพจรให้นางทันที ครานี้ชีพจรกลับปกติดีทุกประการ หมอลุกขึ้น เอ่ยเสียงนอบน้อม เรียนใต้เท้า ฮูหยินหาได้มีโรคภัย ร่างกายไม่ได้เป็นอันตราย หลินถิงพลันเข้าใจเจตนาของระบบเสียแล้ว ตั้งแต่นี้ไปไม่ว่าหมอผู้ใดมาตรวจ ย่อมให้ผลแตกต่างกันไปเสมอ แสดงถึงความประหลาดของโลกที่แปรเปลี่ยนไม่แน่นอน อนาคตหากมีผู้กล่าวว่านางเคยล้มป่วยก็จะมีหลักฐานยืนยัน หากภายหลังถึงคราวสิ้นชีพแล้วกลับฟื้นขึ้นมา ก็สามารถโยงได้ว่าเป็นเพราะโรคประหลาดนี้หาใช่ภูตผีปีศาจ นับจากนี้นางก็ยังสามารถดำเนินชีวิตเช่นปุถุชนทั่วไปได้ เมื่อคิดกระจ่างนางจึงลุกขึ้น ค้อมกายเบาๆต่อหน้าหมอ ต้องขอบคุณท่านหมอ ฮูหยินเกรงใจแล้ว ทว่าก่อนหมอจะจากไป ตั้วหลิงพลันเอ่ยขึ้น เมื่อคืน นางเคยเป็นลมหมดสติไปครั้งหนึ่ง หมอเหลือบมองใบหน้าของหลินถิงที่ยิ่งแดงเรื่อสดใสกว่าคนทั่วไป เสียจนไม่อาจเข้าใจได้ว่าเหตุใดเมื่อคืนจึงเป็นลม หากบอกว่าตนเป็นลมเสียเองยังน่าเชื่อถือกว่า จึงเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวัง เช่นนั้นข้าน้อยจะจ่ายยาบำรุงร่างกายไว้ให้ฮูหยินสักชุดดีหรือไม่ หลินถิงปฏิเสธจากใจจริง ไม่จำเป็นหรอกเจ้าค่ะ ท่านหมอกล่าวเองไม่ใช่หรือว่าร่างกายข้าไม่ได้มีอันใดผิดปกติ เช่นนั้นแล้วเหตุใดต้องดื่มยาให้ลำบากปาก ยาขมเฝื่อนนี้ ดื่มไปก็เหมือนสร้างเวรกรรมแก่ตนเอง หมอเองก็เห็นด้วยว่านางไม่ได้จำเป็นต้องดื่มยา เพียงแต่ไม่กล้าตอบรับตรงๆ จึงเหลือบตามองตั้วหลิงอย่างลำบากใจ ใต้เท้าเรื่องนี้ ตั้วหลิงเอ่ยเสียงอ่อนโยน นางว่าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น เจ้าไปเถิด ขอรับ หมอเก็บหีบยาออกไป เหลือเพียงทั้งสองอยู่ในห้องเงียบสงัด เดิมทีหลินถิงคิดจะเอนกายนอนต่อ แต่เมื่อเห็นฟ้าเริ่มสว่าง อีกไม่นานจะถึงยามเฉิน นางจึงชันกายขึ้นนั่งตรง พวกเรานั่งคุยกันอีกครู่ค่อยลงไปด้านล่างเป็นไร ตั้วหลิงยื่นมือมาลูบเปลือกตานางแผ่วเบา หลินเล่ออิน เจ้ามีสิ่งใดปิดบังข้าอยู่หรือไม่ หัวใจหลินถิงพลันเต้นแรง รีบย้อนถาม แล้วท่านเล่า มีสิ่งใดที่ไม่ได้ปิดบังข้าหรือ ท่านยังไม่ได้บอกเหตุว่าเหตุใดจึงกลายเป็นเหยาเหริน เขายกมุมปากยิ้มบาง หากว่าข้าบอกแล้ว เจ้าจะยอมเปิดเผยสิ่งที่เจ้าปิดบังแก่ข้าหรือไม่ นางยกนิ้วก้อยเกี่ยวกับเขา ไม่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใด ตัวหลิงก็มองปลายนิ้วก้อยที่ถูกเกี่ยวไว้ พลันเกี่ยวตอบคืน ดวงตาลึกซึ้งคล้ายกำลังครุ่นคิด หรือว่าเป็นเรื่องที่เจ้าไม่อาจบอกข้าได้อย่างเด็ดขาด หลินถิงยังคงนิ่งเงียบ ตัวหลิงยื่นมืออีกข้างแตะเบาๆตรงหางตาของนาง กดลงจนขึ้นสีแดงเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆคลายออก เช่นนั้นข้าจะถามได้หรือไม่ ไม่ทันสิ้นคำ นางกลับเอ่ยแทรก ข้าชอบท่าน แม้จะตอบไม่ตรงคำถาม แต่กลับเป็นถ้อยคำที่ชวนให้หัวใจพองโต ดวงตาเรียวของต้วนหลิงพลันสั่นไหว รอยยิ้มจริงแท้ผุดขึ้นในแววตา เขากำลังจะเอ่ยสิ่งใดต่อ แต่ทันใดนั้นกลับได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวบางอย่าง หูไวมือไวสะบัดคว้าปิ่นออกจากมวยผมทันที เส้นผมดำขลับสยายร่วงลง และปลายปิ่นแหลมคมก็พุ่งตรงไปยังหน้าต่าง เสียงลมแหวกอากาศดังวูบ กระดาษหน้าต่างถูกปิ่นเจาะทะลุ หลินถิงถึงกับตะลึง ต้วนหลิงผู้นี้ช่างสิ้นเปลืองนัก เหตุใดต้องหยิบของมีค่าไปปาเช่นนี้ แม้จะเข้าใจว่าเขารู้สึกถึงเงาร่างที่ซ่อนอยู่ภายนอกจึงโจมตี แต่สิ่งใดก็ใช้แทนได้ เหตุใดต้องเป็นปิ่นหยก ยังมิทันนางบ่น ร่างหนึ่งก็โผล่เข้ามาจากหน้าต่าง มือกำปิ่นที่ถูกปาออกไปแน่น ขออภัยไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟัง แต่ข้ามีเรื่องสำคัญจะมาบอก ผู้มาใหม่คือจินอันใจ เขาเห็นหมอเข้าออกห้อง จึงมั่นใจว่าทั้งสองตื่นแล้วจึงมาหา ทว่ากับเผอิญได้ยินประโยคที่หลินถิงสารภาพกับต้วนหลิงว่าข้าชอบท่าน ใบหน้าของเขาพลันกระอักกระอ่วนไม่สบอารมณ์นัก แต่ก่อนเคยได้ยินเพียงข่าวลือว่านางเคยเอ่ยขอแต่งงานกับต้วนหลิงต่อหน้าผู้คน ครานั้นยังไม่ได้ใส่ใจนัก ทว่าครานี้เมื่อได้ยินด้วยหูตนเอง ความรู้สึกกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ความรู้สึกแรก หลินถิงยังมีด้านเช่นนี้ด้วยหรือ จินอันใจหวนคิดถึงภาพที่มักถูกนางต่อว่าหรือประเคนหมัดใส่ ใจพลันอดเสียดายไม่ได้ที่ครั้งนั้นยอมมอบแอปเปิลทองให้นาง เขาก้าวเข้ามา ยื่นปิ่นหยกคืนให้ต้วนหลิง ขออภัยที่รบกวนท่านใต้เท้า ต้วนหลิงรับไว้แต่ไม่คิดจะใช้แล้ว หลินถิงรีบวิ่งไปปิดประตูลงกลอนก่อนหันกลับมาจ้องเครื่องแบบเสี่ยวเอ้อที่จินอันใจสวมอยู่ แล้วเอ่ยเย้าหยัน ไม่ผิดจากที่ข้าคาด เจ้าคงหมกมุ่นมาสังหารองค์รัชทายาทอีกกระมัง ช่างเป็นแมลงสาบไม่ยอมตายเสียจริง เขากลับจับใจอยู่ที่ถ้อยคำหลัง แมลงสาบไม่ยอมตายคือสิ่งใด ก็เป็นคำชมเจ้าอย่างหนึ่ง จินอันใจเหลือบตามองนางคราหนึ่งก่อนเอ่ยออกมาตรงๆ ครั้งนี้ข้าไม่ได้มุ่งสังหารรัชทายาท แต่เพื่อมาตามหาผู้ตรวจการแห่งตงฉางต้าเสียหนี ไม่ บัดนี้ควรเรียกว่าอิ่งจือเหอ หรือว่าท่านใต้เท้าอิ่งต่างหาก เมื่อเอ่ยนามอิ่งจือเหอ แววตาของเขาพลันซับซ้อนยากหยั่ง น้ำหนักแห่งบาดแผลเก่าแก่ตีตื้นขึ้นมามิอาจเชื่อได้ว่าผู้ซึ่งตนเคารพนับถือกลับกลายเป็นเช่นวันนี้ หลินถิงกลับหัวเราะเบา ใบหน้าเปี่ยมด้วยความโล่งอก ดีแล้ว เช่นนั้นข้าก็ยังไม่ต้องลำบากเก็บศพเจ้า ครั้งอยู่ที่อันเฉิง นางเคยได้ยินข่าวคร่าวๆว่าต้าเสียนี้อาจเป็นอดีตขุนนางใหญ่แห่งราชวงศ์ก่อนนามอิ่งจือเหอ จึงนำเรื่องนี้ไปบอกแก่จินอันใจ เพียงแต่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงเสี่ยงชีวิตตามมาถึงที่พักม้าเพื่อมาพบที่นี่ หากเพียงอยากรำลึกความหลังกับต้าเสียหนี รอให้กลับถึงเมืองหลวงแล้วค่อยพบก็ย่อมได้ ยายต้องเสี่ยงเข้ามาในเขตอำนาจของรัชทายาทผู้กุมอำนาจอยู่ตรงหน้าเล่า แล้วเจ้ามาหาผู้ตรวจการด้วยเหตุใด หลินถิงถามออกมา ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าตัวหลิงยังอยู่เคียงข้าง และเขายังไม่รู้อันใดเกี่ยวกับกำเนิดของจินอันใจนางจึงชะงัก ละสายตาไปทางตัวหลิง เขาจินอันใจย่อมมองออกว่านางกำลังลังเล คงเพราะไม่ได้ขออนุญาตเขามาก่อนจึงไม่กล้าเอ่ยต่อหน้าตัวหลิง อย่างน้อยก็ยังมีเกรงใจอยู่บ้าง แต่บัดนี้เขาไม่คิดปิดบังอีกต่อไป เมื่อก่อนเขาเกรงว่าตัวหลิงจะจับหลินถิงเข้าคุกหากรู้ความจริง แต่เวลานี้หาได้หวาดกลัวอีกแล้ว เขาจึงเอ่ยออกมาอย่างตรงไปตรงมา ข้าคือรัชทายาทแห่งราชวงศ์ก่อน ตัวหลิงไม่ได้แสดงความฉงน สีหน้ายังคงสงบ เอ่ยเพียงเบาๆ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เพียงเท่านี้หรือ ลินถิงถึงกับประหลาดใจ ปฏิกิริยาของเขานิ่งเกินไปนัก เมื่อครั้งนางทราบความจริง โลกทั้งใบแทบพลิกคว่ำเหนือศีรษะ หรือบางทีอาจเป็นเพราะนางยังไม่ผ่านโลกมากพอก็เป็นได้ ตัวหลิงหัวเราะแผ่วเบาเอ่ยถาม แล้วเจ้าคิดให้ข้าจัดการเช่นไรเล่า จับคุณชายจินไปขังในคุกหลวง เพื่อสอบสวนเข้มงวดหรือ หากเป็นเมื่อก่อนเขาอาจทำเช่นนั้นจริง ทว่าตอนนี้ไม่ได้คิดจะทำอีกแล้ว ด้วยเขารู้ดีหากทำเช่นนั้น หลินถิงย่อมไม่พอใจ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใด การกระทำทั้งปวงของเขาล้วนขึ้นอยู่กับสุขทุกข์ของสตรีผู้นี้โดยไม่รู้ตัว สายตาต้วนหลิงจึงก้มต่ำลง ลินถิงลากเก้าอี้มานั่ง นั่นหาใช่เหตุผล ข้าเชื่อว่าท่านย่อมไม่ทำเช่นนั้น จากนั้นนางหันไปยังจินอันใจอีกครั้ง เจ้ายังไม่ได้ตอบข้าเลย เหตุใดเจ้าตามหาผู้ตรวจการแห่งตงฉางกันแน่ หรือเปลี่ยนใจคิดก่อกบฏแล้วหรือ จินอันใจส่ายหน้า ข้าเพียงอยากสืบให้กระจ่างก่อนกลับเมืองหลวง ว่าท่านใต้เท้าอิ่งเหตุใดจึงให้การช่วยเหลือกองทัพสกุลเซี่ย หากเพราะคิดจะฟื้นฟูราชวงศ์เก่า ยกข้าขึ้นนั่งบัลลังก์ฉะนั้นข้าย่อมต้องห้ามไว้ หากเป็นเพราะความแค้น ข้ายินดีอวยพรให้สมหวังและจักช่วยเหลือเขาด้วย ซ้ำยังเป็นเพราะตัวข้าเองมีส่วนทำให้เขาตกต่ำเช่นนี้ หากมิใช่เพราะอิ่งจือเหอลอบส่งข้ากับมารดาหนีออกไป แม้แต่ฮ่องเต้เจียเต๋อก็ยังไม่อาจล้างโคตรสกุลอิ่งได้ ลินถิงพยักหน้าช้าๆ เช่นนั้นผู้ตรวจการไม่สิ ท่านใต้เท้าอิ่งตอบว่าอย่างไร วันนี้จินอันใจไม่ได้สวมหน้ากาก สีหน้าราบเรียบ เขากล่าวว่า หากเพื่อแก้แค้น เช่นนั้นต่อไปข้าย่อมยืนอยู่ข้างเขา แล้วเจ้าจะช่วยเขาเช่นไร เขาครุ่นคิดเพียงครู่ ใต้เท้าอิ่งประสงค์สิ่งใด ข้าย่อมทำสิ่งนั้น เขาเป็นคนตรงไปตรงมา มีบุญคุณต้องตอบแทน มีแค้นก็ต้องชำระ หลินถิงไม่ได้ถามต่อ แต่ต้วนหลิงกลับเอ่ยขึ้นทันที แล้วเหตุใดคุณชายจินจึงรีบมาพบเรา จินอันใจนึกขึ้นได้ถึงเรื่องสำคัญ แม่ทัพกุ้ยซู ผู้ใต้บังคับบัญชาของเซี่ยชิงเหอ ทราบข่าวว่าพวกท่านจะอารักขาราชทายาทกับเมืองหลวง จึงลอบซุ่มกำลังบนเส้นทางเบื้องหน้า ข้าว่าพวกท่านควรเปลี่ยนเส้นทางจะดีกว่า แท้จริงเขาเคยคิดจะอาศัยโอกาสนี้ลอบสังหารรัชทายาทเพื่อชำระแค้น ทว่าเมื่อคิดถึงหลินถิงและต้วนหลิง เขาจึงเลือกมาเตือนแทน แค้นนั้นเลื่อนไปภายหลังยังได้ แต่หากสหายต้องสิ้นไปแล้วย่อมไม่อาจหวนคืน ต้วนหลิงฟังเงียบๆก่อนหยิบปิ่นอีกเล่มขึ้นปักเกล้ามวยผมที่สยาย แท้จริงพวกเราไม่ได้คิดจะใช้เส้นทางนั้นตั้งแต่แรกแล้ว ใต้เท้าต้วนหรือว่าท่านรู้มาก่อนว่าจะมีการซุ่มโจมตีบนเส้นทางกลับริมฝีปากเขาแย้มยิ้มบาง หาใช่ไม่ เพียงแต่ระวังไว้ก่อนกระนั้นก็ต้องขอบคุณคุณชายจินที่สละเวลามาบอกกล่าว เช่นนั้นก็ดีแล้วข้าขอตัวไปก่อน จินอันใจเองก็รู้ว่าตนถูกความห่วงใยบังตาจนใจสั่นคลอน แท้จริงกององครักษ์เสื้อแพรและตงฉางอยู่พร้อมหน้า ต่อให้เกิดเหตุไม่คาดฝัน พวกเขาย่อมมีกำลังพอรับมือได้อยู่แล้ว ลินถิงเอ่ยเรียกเขาไว้ จินอันใจ เจ้าบอกว่ารัชทายาทติดค้างชีวิตเจ้าอยู่หนึ่งครั้ง เรื่องนั้นคือ จินอันใจเข้าใจทันทีว่านางถามถึงสิ่งใด เขาคือผู้ที่ทำให้มารดาของข้าต้องสิ้นชีพ ครั้งนั้นอิ่งจือเหอลอบช่วยเขากับพระมารดาหนีไปสู่โจว ทั้งสองแม่ลูกเพียงหวังดำรงชีวิตเช่นคนธรรมดา ไม่ข้องเกี่ยวราชสำนักอีก ขอเพียงบั้นปลายชีวิตสงบสุข ทว่าโชคชะตากลับโหดร้าย พระมารดาล้มป่วยด้วยโรคร้ายใกล้สิ้นชีพ เพื่อรักษานางเขาฝ่าฟันหมื่นพันอันตรายจนได้ยาล้ำค่ามา ทว่าเคราะห์ร้ายพัดตกผาระหว่างค้นหายาบาดเจ็บสาหัส เขาเกรงว่าหากกลับไปในสภาพนั้น มารดาจะยิ่งเป็นห่วง จึงฝากยาขนาดนั้นให้ผู้ที่ไว้ใจส่งกลับไปก่อน ตนตั้งใจว่าพักฟื้นไม่กี่วันแล้วจะกลับไป ใครจะคาดคิด ครั้นหวนกลับเรือนเก่ากลับไม่พบมารดาที่หายป่วยนั่งรออยู่ หากพบเพียงข่าวร้ายดุจสายฟ้าฟาดกลางอก นับแต่นั้นจินอันใจก็มีเพียงความเครียดแค้นในใจ เขาเอ่ยจบก็ไม่ได้อยู่ต่อ หันหลังจากไปทันที หลินถิงนั่งนิ่ง มองเงาหลังเขาลับหายไปในความเงียบงัน พลันจมสู่ห้วงความคิดไม่อาจดึงตนกลับมา ต้วนหลิงเปิดตู้หยิบย่ามสัมภาระออกมาพลางเอ่ยเสียงเรียบ พวกเราลงไปข้างล่างเถิด